สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนของคุณครูแป้งทุกคนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแป้งจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้หินดินทรายค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกันนะคะ คุณครูแป้งชื่อนางสาวขนิษฐาสามารถ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์โปร่งสุวรรณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแป้งจะมาสอนต่อกับเนื้อหาที่คุณครูแป้งสอนเมื่อวานนี้เกี่ยวกับหน่วยหินดินทราย เมื่อวานนี้เราเรียนออนไลน์กันไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนรู้จักแล้วว่ารูปร่าง ลักษณะ สีต่างๆของหินดินทรายเป็นยังไงค่ะ ส่วนวันนี้นะคะคุณครูแป้งจะมาสอนเกี่ยวกับว่าประโยชน์ของหินดินทราย แล้วให้หนูรู้จักว่าหินดินทรายนะลูก อยู่ทุกที่รอบตัวของเรา ถ้าหนูอยากรู้ว่าหินดินทรายมีลักษณะมีรูปร่างและทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์อะไรได้บ้าง ให้หนูลองมองไปรอบๆบ้านของหนูนะคะ หรือมองไปรอบๆเพื่อนบ้านของหนูก็ได้ ว่าสังเกตดูว่าหินดินทรายนะลูก สามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแป้งจะมาสอนประโยชน์ของหินดินทราย รูปที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า หินดินทรายนะคะ รูปแรกจะเป็นรูปหินนะคะ นำหินมาประกบ ตกแต่งบ้านทำถนนทำกำแพงก็ได้นะคะ หินดินทรายนี่สามารถทำมาตกแต่งบ้านแล้วก็ทำถนนทำกำแพงก็ได้ ถ้าให้หนูสังเกตนะคะ บ้านไหนที่ก่ออิฐ เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น ลองให้หนูสังเกตดูว่า เป็นหินเป็นดินหรือว่าเป็นทราย เพราะว่า เขาทำมาจากหินดินทรายที่คุณครูแป้งสอนหนูนั่นเองนะคะ ค่ะอ่าต่อไปนะคะ ทรายที่หนูเห็นนะลูก สามารถปั้นเป็นหุ่นตุ๊กตา หรือเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลได้ นักเรียนของคุณครูแป้งเคยไปเที่ยวทะเลไหมคะ หรือเคยไปเที่ยวที่ หนองคลองบึงที่เขาเอาทรายนะลูกไว้ข้างๆ หนูลองไปสังเกตดูดีๆนะคะ จะมีน้องปูตัวน้อยๆ น้องหอยตัวน้อยๆนะลูก จะอยู่ที่ทราย ลองลื้อดูลองหาดูนะคะว่าทรายตรงนั้นน่ะมีสัตว์ตัวน้อยๆอยู่ในนั้นหรือเปล่า อย่างเช่นรูปที่คุณครูแป้งให้เห็นนี้ก็จะเป็นรูปน้องปูใช่ไหมคะ น้องปูอาศัยอยู่ใน ทรายนั่นเอง เขาจะทำเป็นโพรง เป็นโพรงทรายให้เขาได้พักอาศัยอยู่ในนั้น ซึ่งน้องปูนี้เป็นสัตว์ทะเลนะคะ ถ้าหนูได้ไปทะเล ให้หนูลองไปสังเกตดูว่า ถ้าหนูเห็นโพรงของน้องปู ลองไปสังเกตดูนะคะว่าน้องปูเขาอยู่ในนั้นหรือเปล่า ค่ะ รูปนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเป็นรูปอะไร ดอกไม้ใช่ไหมคะ ดอกไม้มีสีสันมากมายหลายอย่างเลย สัปดาห์เมื่อกี้คุณครูแป้งสอนไปแล้วเกี่ยวกับหน่วยต้นไม้ใช่ไหมคะ ซึ่งต้นไม้นี้มีทั้งต้นไม้ใหญ่แล้วก็ไม้ดอกก็คือดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยลูก ก่อนที่หนูจะมาปลูก เราต้องใส่อะไรคะ อะไรที่มันอยู่ในกระถางดอกไม้ นั่นก็คือดินใช่ไหมคะ ดินที่มีสีอะไรคะ เมื่อวานนี้คุณครูแป้งสอนไปแล้ว ดินมีสีน้ำตาลเข้มมีเนื้อละเอียดละเอียด ถ้าหนูเอาน้ำใส่ยิ่งจะเหนียวเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ดินนะคะใช้ในการเพาะปลูกต้นไม้ดอกไม้ เพราะสามารถอุ้มน้ำไว้ได้ อุ้มน้ำไว้ได้มากที่สุด เพราะว่าถ้าหนูปลูกต้นไม้ดอกไม้ เราก็ต้องรู้จักรดน้ำพรวนดินใช่ไหมคะ เมื่อหนูรดน้ำเข้าไปแล้วดิน ดินที่หนูใช้ปลูกต้นไม้น่ะลูก เขาจะเก็บน้ำไว้ในนั้น แล้วดินจะมีความรู้สึกว่าถ้าหนูไปยกกระถางนะ หนูจะรู้สึกว่ากระถางนั้นน่ะ มันหนักมากเลย เพราะว่าดินได้อุ้มน้ำไว้เพื่อเก็บกักไว้ให้ต้นไม้ดอกไม้ของเรานะลูกได้ใช้น้ำตลอด เพราะว่าน้ำ อดอกไม้กับต้นไม้ใช้น้ำในการหล่อเลี้ยงนะคะ ค่ะ ประโยชน์ของดินอีกอย่างหนึ่งที่คุณครูแป้งเอาภาพมาให้ดูให้เห็นแบบชัดเจน ประโยชน์ของดินนี้มีมากมายหลายอย่างเลย อย่างเช่นรูปแรกนะคะ อย่างเช่นรูปแรกที่นักเรียนเห็นที่คุณครูแป้งชี้ลูกศรไปก็คือเป็นดินที่ทำขึ้นมาเปลี่ยนให้เกิดเป็นบ้าน หรือว่าเป็นปราสาทหิน แต่สมัยนี้นะคะก็คงจะไม่มี แต่ถ้าหนูดูในการ์ตูนหรือหนูดูในดิสนีย์แลนด์ หนูจะเห็นว่าดินนี้สามารถทำมาเป็นบ้านหรือปราสาทได้นั่นเอง เพราะปัจจุบันนี้นะคะบ้านของเราเปลี่ยนมาทำเป็นไม้หรือทำเป็นปูนกันหมดแล้วนะคะ ถ้าหนูอยากเห็นนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เปิดใน YouTube นะคะ ให้ดูเลยว่าบ้าน อีกอย่างหนึ่งในสมัยก่อนเขาทำมาจากหินกัน โอ้ทำมาจากดินกันนะคะ อ่า อย่างเช่นรูปนี้ที่คุณครูแป้งเอามาให้ดูนะคะ หรือถ้าบ้านใครมีดินเยอะๆนะคะ คุณครูแป้งอยากให้หนูนะคะ ปั้นดิน เอาน้ำใส่ในดิน จากนั้นหนูลองปั้นเองให้มันเป็นรูปบ้านหรือว่าปราสาทดิน ดูซิว่าถ้าหนูปล่อยไว้นานๆนะลูก ดินที่หนูลองปั้นดูนะคะ มันจะแข็งตัวไหม อ่ะ รูปต่อไปนะคะก็คือทำเป็นเครื่องปั้นดินเผา ทำเป็นภาชนะต่างๆที่เราใช้กัน อย่างเช่นรูปนี้ทำเป็นแจกันใช่ไหมคะ แจกันเอาไว้ใส่ อะไรคะ แจกันเอาไว้ใส่ดอกไม้ใช่ไหมคะ ดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม หรือว่าอันนี้ก็ทำมาเป็นหม้อใช่ไหมคะ ภาชนะไว้ใส่อาหารนั่นเองนะคะ อีกอย่างก็คือเหมือนที่ครูแป้งให้ดูก็คือว่า ทรายเป็นที่อยู่อาศัยของปู ดินก็เป็นที่อยู่อาศัยของไส้เดือนเช่นกัน ในใต้ดินนะลูกมีสัตว์ตัวน้อยๆมากมายหลายอย่างเลยอยู่ในนั้น เพราะว่าดินหินทรายนะลูกชอบมีสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ในนั้นนะคะ หนูลองไปสังเกตดูนะคะอ่ะต่อไปก็คือ ทำมาเป็นโอ่งไว้สำหรับอะไรคะ ดินนะคะสามารถปั้นให้เป็นโอ่งเพื่อใช้ในการ เพื่อใช้ในการให้หนูได้อาบน้ำหรือใช้ในการรองรับน้ำนั่นเอง แล้วก็รูปสุดท้ายก็คือรูปที่คุณครูแป้งเคยให้ดูเมื่อกี้ สไลด์เมื่อกี้ก็คือ เอาไว้ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะดินนะลูก ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่เห็นไหมคะ ทำเป็นเครื่องปั้นก็ได้ ทำเป็นหม้อดินก็ได้ ทำเป็นเตาเผาก็ได้ ทำเป็นโอ่งก็ได้ ทำเป็นโต๊ะหินอ่อนก็ได้ แต่เมื่อวานนี้คุณครูแป้งบอกแล้วว่าโต๊ะหินอ่อนทำมาจากอะไรนะคะ หิน ดิน หรือว่าทรายคะ ทำมาจากดินนะอ๋อทำมาจากหินนะคะ โต๊ะม้าหินอ่อนทำมาจากหินนั่นเอง แต่ถ้าเป็นหม้อจะทำมาจาก ดินนะคะ สังเกตดีๆนะคะ รูปแต่ละรูปจะไม่เหมือนกัน ถ้าทำมาจากดินจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แต่ถ้าทำมาจากหินจะเป็นสีเทาๆ เหมือนที่คุณครูแป้งบอก เห็นไหมคะ โต๊ะไม้หินอ่อนบ้านหนูมีไหม หรือบางครั้งเขาก็ใช้สีในการย้อมให้มันเป็นสีสันสวยงามนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปคุณครูแป้งจะให้ดูว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในหินดินทราย อยากรู้กันไหมคะว่าในพื้นดินพื้นทรายของเรานะลูก มีอะไรอยู่ในนั้น มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆอะไรอยู่ในนั้นบ้าง อย่างเช่นรูปคุณครูแป้งให้ดูนะคะ ในดินหินทรายอยู่ข้างในดินนี้ ดินเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์นานาชนิด เช่น มด ปลวก แมลงต่างๆ กิ้งกือ ตะขาบ ไส้เดือน ตุ่น งู เห็นไหมคะ ในดินนี้มีสัตว์มากมายหลายอย่าง อยู่ในนั้นนั่นเอง แล้วสิ่งที่ไม่มีชีวิต ที่อยู่ใน หินดินทรายนี่มีอะไรบ้าง อ๋อ นี่คะสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อยู่ในหินดินทรายก็คือมีแร่ธาตุ มีอากาศ มีน้ำ มีซากพืชซากสัตว์ต่างๆนะอย่างเช่นรูปที่หนูเห็นใช่ไหมคะ รูปที่หนูเห็น จะเป็นรูปซากพืชซากสัตว์ต่างๆที่เขาอยู่ในนั้น เมื่อเขาตายไปดินก็จะกลบเขาให้ไปอยู่ในใต้ดิน เมื่อเขาอยู่ใต้ดินก็จะมีอย่างนี้แหละลูก มีซากสัตว์ หรือถ้าหนูเจาะลึกเข้าไป อาจจะมีซากไดโนเสาร์ตั้งแต่ สมัยที่เรายังไม่เกิด ก็ได้ ไม่แน่นะคะ อย่างเช่นรูปนี้ก็จะเป็น แมลงปอที่เสียชีวิตหรือตายไปแล้วนะคะ เมื่อดินเขาได้กลบเขาลงไปเขาก็จะอยู่ใต้ดิน ถ้านักเรียนชอบสำรวจ นักเรียนเห็นรูปนี้ไหมคะ จะมีรูปผู้ชายคนนี้นะรูปเด็กชายคนนี้ เขาชอบสำรวจดูใต้ดิน ชอบสำรวจดูใต้ดินว่าใต้ดินนี้มีอะไรบ้าง แล้วทีนี้คุณครูแป้งจะพาหนูไปรู้จักกับใบงาน ไม่รู้ว่านักเรียนของคุณครูแป้งทำไปแล้วหรือยังนะคะอ่าหน่วยหินดินทรายจะมีใบงานอยู่สามใบ เมื่อวานนี้คุณครูแป้งสอนไปแล้วสองใบ วันนี้จะสอนอีกหนึ่งใบ อย่าลืมทำนะคะ เมื่อวานเราทำไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแป้งจะให้หนูโยงจับคู่สิ่งที่สัมพันธ์กันให้ถูกต้อง ไม่ยากเลย เมื่อวานนี้หนูดูไปแล้ว เมื่อวานนี้หนูรู้แล้วใช่ไหมคะ เขาเห็นข้างตรงกลางไหมคะ ตรงกลางนี้นะลูก เขาให้หนูโยงภาพไปเพื่อจับคู่ อันนี้เขียนว่าดิน ดอเด็กสระอินอหนู อ่านว่าดิน อันนี้อ่านว่าทราย ทอทหารรอเรือสระอายอยักษ์ อ่านว่าทรายค่ะ อย่างเช่นรูปนี้รูปปู โอ้ไม่ใช่คุณครูแป้งพูดผิด รูปนี้เป็นรูปหอย กาบหอย หนูคิดว่าหอยนะลูก อยู่ในดินหรืออยู่ในทรายคะ ลองดูภาพนี้ดีๆนะ อ่า รูปนี้คุณครูแป้งจะเฉลยแล้วนะคะ ใครตอบหรือยัง ค่ะ รูปนี้นะคะอยู่ใน ทรายนั่นเอง เอ๊ะ แล้วรูปนี้ล่ะลูกที่หนูเคยระบายเมื่อวานนี้ล่ะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าดิน ใช่ไหมคะ ถ้าดินนี้หนูต้องโยงไปที่ไหนคะ โยงไปที่คำว่าดินนั่นเอง ต่อไปค่ะ ต่อไปคือรูปอะไรคะ รูปทะเลใช่ไหมคะ ตรงนี้ที่คุณครูแป้งให้ดูเมื่อวานนี้เขาเรียกว่า หนึ่ง สอง สาม เขาเรียกว่าทราย ทรายต้องโยงไปที่คำว่าทรายนั่นเอง รูปสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะจากกัน รูปสุดท้ายแล้วนะคะ รูปสุดท้ายแล้ว หนูเห็นไหมคะว่ารูปนี้คืออะไร หนึ่ง คืองู สอง คือไส้เดือน หนูคิดว่ารูปนี้เป็นงูหรือไส้เดือนคะ ติ๊กตอก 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 อ่า รูปนี้คือภาพไส้เดือน ไส้เดือนนี้อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ดินหรืออยู่ที่ทราย รูปนี้นะคะ ครูแป้งจะเฉลยแล้วนะคะ รูปนี้อยู่ที่ดินนั่นเอง ในใต้ดินจะมีน้องไส้เดือนตัวน้อยๆอาศัยอยู่ในนั้น อ่า ใบงานของเราก็จบกันไปแล้วนะคะ นักเรียนทำได้หรือเปล่า นักเรียนทำได้หรือเปล่าคะ ถ้าทำได้ชูมือ your hand ให้คุณครูแป้งดูหน่อยนะคะ ค่ะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วสามารถถ่ายรูปลงมาให้คุณครูแป้งดูในกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ คุณครูแป้งจะติ๊กให้นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะจากกันไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย